สวัสดีวันแม่นะครับทุกคน วันนี้ JR Fabric นะครับ เรามาอัปเดตผ้าสีให้ทุกคนดูนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างและมีสีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ไปเดี๋ยวเราพาไปดูครับ ทุกคนครับและนี่นะครับก็คือกองผ้า cotton นะครับ JR Fabric นะครับเราจะมีทั้งเนื้อ super soft เนื้อ comp แล้วก็เนื้อ semi นะทุกคน ถ้าใครชอบเนียนหน่อยก็จะเป็นตัว super soft ครับนุ่มเนียน ส่วนถ้าเป็นเนื้อ cotton เบอร์ 32 เนื้อ comp นะครับจะมีความนุ่มลื่นนะครับทุกคนส่วนเนื้อ semi ก็อาจจะมีความกระด้างนิดนึง แต่มีความอยู่ทรงนะ และความหนาความบางของเนื้อผ้าของทางร้านนะครับจะมีทั้ง cotton เบอร์ 32 และ cotton เบอร์ 20 นะครับอยู่ที่ทุกคนชอบเลย แต่ว่าบางสีเท่านั้นที่เราจะมีบุ้งคอไม่ต้องเสียใจครับสีที่มันไม่มีบุ้งคอเนี่ยก็สามารถนำไปตัดเป็นเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวก็สามารถนำไปตัดได้นะครับและหากใครสนใจนะครับสามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ทักมาสอบถามที่ JR Fabric Fanpage ได้เลยหรือโทรมาที่ 0981465963 ครับสวัสดีวันแม่ครับทุกคน